อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเจองานหนักในการรั้งตัวมาคัส แรชฟอร์ดให้อยู่เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไป หลังแปแอสเชมีไม้เด็ดที่จะยั่วให้ไปค้าแข้งในถิ่นปาร์คเดอแพรง ปารีสแซงต์แชร์แมงสโมสรอภิมหาเศรษฐีแห่งลีกเอิงฝรั่งเศส พร้อมเดินหน้าเอาจริงในการคว้าตัวมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเสริมทัพในปีหน้า และจะทุ่มค่าเหนื่อยก้อนโตให้ ตามรายงานจากดิมิลเลอร์สื่ออังกฤษ แรชฟอร์ดเหลือสัญญากับแมนยูแค่จบฤดูกาลนี้เท่านั้น และปีศาจแดงมีออปชั่นสามารถขยายสัญญาได้อีก 12 เดือน โดยเจ้าตัวกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้ในฤดูกาลนี้ หลังยิงให้ทีมไปแล้ว 8 ประตูจากการลงเล่นทุกรายการ 19 นัด นอกจากนั้นดาวยิงความเร็วสูงวัย 25 เพิ่งไปทำผลงานเยี่ยมให้กับทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลโลก หลังยิงได้ 3 ประตู และมีโอกาสจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นช่วงซัมเมอร์หน้า หากการต่อสัญญาล้มเหลว ทำให้มีหลายสโมสรอยากได้ตัว แปแชร์พร้อมยื่นข้อเสนอยั่วใจแรชฟอร์ด โดยจะให้ค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ 850,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งมากกว่าที่เวลานี้รับกับปีศาจแดงถึง 4 เท่าตัวเลยทีเดียว มาเซล บรันต์ผู้อำนวยการฟุตบอลของ PSV ไอน์โฮเฟนเปิดเผยว่า หากทีมไหนอยากได้โคดี้กักโปไปร่วมทีม ต้องยื่นข้อเสนอก้อนโตมาสู่ขอถึงจะยอมปล่อย กักโปทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับ PSV และทีมชาติฮอลแลนด์ในฤดูกาลนี้ และกำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีเพียง 10 และ 12 สโมสรเท่านั้นที่สามารถซื้อกักโปได้ในเดือนมกราคม มาดูกันว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่ มันต้องเป็นการขายที่เป็นสถิติของ PSV และต้องเสนอราคาที่เหมาะสมสำหรับแผนของโคดี้ด้วยเช่นกัน ตอนนี้เรายังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามา รอดูว่าจะมีบางสโมสรไหนบ้างที่จะทุ่มเงินก้อนโตในเดือนมกราคมนี้ เผยแมนยูเคยมีแผนคว้าตัวโดมินิก ลิวาโควิชมือกาวจอมเซฟจุดโทษทีมชาติโครเอเชียเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายเปลี่ยนแผนไปยืมมาตินดูบาก้ามาจากนิวคาสเซิลแทน เดลติกสื่อกีฬาชื่อดังอังกฤษรายงานว่าช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความสนใจในตัวของโดมินิก ลิวาโควิชในด่านทีมชาติโครเอเชียจากดินาโมซาเกร็บ โดยหวังดึงไปเป็นผู้รักษาประตูสำรอง หลังปล่อยดีนเฮนเดอร์สันไปนอตติงแฮมฟอเรสต์ยืมตัวยาวตลอดฤดูกาล โดยนอกจากแมนยูแล้ว ทั้งฟอเรสต์เองและเลสเตอร์ซิตี้ต่างให้ความสนใจในตัวของลิวาโควิชเช่นกัน อย่างไรก็ตามสุดท้ายแมนยูเลือกที่จะยืมมาตินรูบาฟก้ามาจากนิวคาสเซิล โดยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาค่าตัวของลิวาโควิชอยู่ที่ประมาณ 5-10 ล้านยูโร แต่หลังจากเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเซฟจุดโทษพาโครเอเชียเข้ารอบรองชนะเลิศทำให้ค่าตัวของเขาเพิ่มขึ้นมามาก คริสเตียโน โรนัลโด ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสทำสถิติส่วนตัวเพิ่มได้อีกครั้ง โดยกลายเป็นผู้เล่นที่ลงสนามในเกมระดับทีมชาติมากที่สุดตลอดกาล ศึกฟุตบอลโลกรอบ 8 ทีมสุดท้าย โมร็อกโกเฉือนชนะโปรตุเกสไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 โดยได้ประตูชัยจากลูกโหม่งของยูเซฟ เอเนซิลีนาทีที่ 42 เกมนี้คริสเตียโน โรนัลโดกัปตันทีมชาติโปรตุเกสถูกส่งลงสนามมาในครึ่งหลังในฐานะตัวสำรอง อย่างไรก็ตามจากการลงสนามของแข้งวัย 37 ปี ทำให้เขาเล่นในระดับเกมทีมชาติเป็นนัดที่ 196 พร้อมเทียบสถิติมากที่สุดตลอดกาลของบาเดอร์ อัมมูตาวากองหน้าตัวเก่าทีมชาติคูเวต สำหรับอัมมูตาวาวัย 37 ยังไม่ประกาศเลิกเล่นทีมชาติเช่นกัน จึงมีโอกาสที่เขาจะกลับมาเป็นเจ้าของสถิติสูงสุดแต่เพียงผู้เดียว ขณะที่โรนัลโดเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา เคยให้สัมภาษณ์ขณะรับรางวัล ยิงประตูในเกมระดับทีมชาติมากที่สุดตลอดกาลเปิดเผยว่า เขาต้องการเล่นให้กับโปรตุเกสจนถึงยูโร 2024